วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ การที่จะทำยังไงเพื่อที่จะ ลบในเรื่องที่ว่าอะไรเส้นผมที่ที่มันชี้ๆโดดๆออกมานะก็คือก็คือขนเม่นนะครับ เพราะว่าบางที เส้นใหญ่ๆเวลาเราซอยไล่ระดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านข้างด้านบนด้านหลังนะครับ มันอาจจะมีลักษณะที่ว่าอะไรเวลามองลูกค้ามองหรือเราตัวเรามองมันอาจจะมีขนที่มันเส้นผมที่เป็นลักษณะของการไล่ระดับ มันอาจจะถูก การใช้กรรไกรฟันกรรไกรซอย ใบมีด ปัตเตอร์เลียนลงไปแล้วบางทีเรื่องของช่วงชั้นนะครับช่องไฟมันอาจจะ มีระยะ อาจจะไม่ ไม่ต่อเนื่องนะครับ ไอ้คำว่าช่องไฟก็คือสมมติว่ารูปศีรษะมันเป็นความสูงใช่ไหม เหมือนเหมือนหวีด้านถี่ด้านห่างเงี้ย ก็คือช่องไฟก็คือลักษณะของการเว้นวรรคในแต่ละช่วงชั้นมันจะต้องมีลักษณะรัศมี ความห่าง สอดคล้องกัน สอดคล้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือผมยาวไล่ระดับสูงไล่ระดับต่ำนะครับ มันอาจจะเป็นได้ทั้งนั้นนะครับ นี่คือนี่คือสมมุติว่าเราซอยไล่ระดับเรียบร้อยแล้วนะเป็นทรงเสยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะมันมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งผมสั้นผมยาว นะครับ เวลาเรามอง ไม่ใช่แค่เรามองลูกค้ามองเพื่อนลูกค้าญาติโกโหติกาลูกค้าเวลาเขากลับบ้าน เขาจะมองเห็นไม่ใช่ว่าซอยเสร็จปุ๊บไม่มีการเก็บรายละเอียดที่มันดูแพลมๆออกมานะครับ แสงที่มันสาดส่องเข้ามาเราจะมองเห็นเลยเวลาเราเราหมุนโต๊ะหรือว่าเราเดินรอบข้างลูกค้านะครับ เราจะมองเห็นเลย ไม่ใช่ว่าอุ๊ย ฉันจะต้องหลบ เลี่ยงสายตาลูกค้าก็คือ เวลาลูกค้ามองก็พยายาม เอียงโต๊ะเพื่อไม่ให้เขามองว่าจุดนี้ที่เราก็เราก็มองเห็นเหมือนกันนะครับ หรือบางครั้งใช้มือลูบๆเพื่อที่จะ ป้องปัด การหลบเลี่ยงสายตาลูกค้าที่เวลาเขามองกระจกเวลาเขาเอียงซ้ายเอียงขวามอง คือมันต้องเกิดขึ้นทุกคนครับ ทุกร้าน หลังจากที่เราซอยไล่ระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจากหลังจากที่โบไดเสร็จ นะครับ เราก็มาตรวจทานก็คือใช้หวีนะครับ ใช้หวีหวีผมนะครับ มองตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือหวีผม ช่วงแรกก็คือฐานแล้วก็หวีไป นะครับ ก็หวีดูจุดไหนที่มันดูแล้วว่าเอ้ยฐานไม่สวย เราก็ มาร์กเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาแก้ ก็หวีไปเรื่อยๆครับนี่คือด้านหลังนะท้ายทอย เราก็หวีดูไปนะครับ นี่คือทรงเสยทรงเสยก็คือ ความยาวของเส้นผมด้านข้างเนี่ยมันจะต้องขนานกับรูปตีนผมนะครับเราก็หวีดู มันต่อเนื่องเชื่อมกันไหม ว่าด้วยเรื่องทฤษฎี เราก็ต้องอ้างอิงด้วยว่า ทรงเสยก็คือตีนผมฐานเนี่ยมันจะต้องขนานกับรูปตีนผม ขนาน ไม่ใช่ว่าจะต้อง เข้ามาถึงตีนผมทีเดียว อาจจะยาวอย่างเงี้ยยาวกว่าตีนผมประมาณ หนึ่งนิ้ว นะครับ ด้านหน้า สั้นยาวขนาดไหน ว่าด้วยการที่เราจะต้องมาร์กเอาไว้ว่าเราจะต้องกลับมาทวนเช็คอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ไล่ระดับเรียบร้อยแล้วนี่คือการไล่ระดับเรียบร้อยแล้ว เป็นการตรวจทานขั้นสุดท้ายก่อนที่จะส่งลูกค้า เราก็หวีดูนะ ฐานเรียบร้อยแล้วฐานคิดว่าเอ้ย เราเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเก็บแบบไหน ทีนี้เข้าสู่ในเรื่องที่ว่าอะไรขนเส้นที่มัน แพรมๆออกมาเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เส้นใหญ่ สอดคล้องกับความสั้น ความสั้นของของ ของเส้นผม มันถูกกำหนดด้วย ด้วยรูปทรงของของทรง ในเมื่อมันเป็นเสยสั้น ความยาวมันก็ต้องระดับแบบนี้จะสั้นจะยาวกว่านี้ก็อาจจะอีกเล็กน้อย เริ่มแรกเลยเราอาจจะใช้กรรไกรฟันก็ได้นะกรรไกรฟัน กรรไกรฟันก็คือเราก็หวี นะครับใช้ส่วนปลายของหวี ใช้ส่วนปลายของหวีเนี่ยประมาณสักนิ้วหรือสองนิ้วเนี่ยเกี่ยว เกี่ยวเส้นผมขึ้นมานะ แล้วก็กินแค่ปลาย เสร็จแล้วก็หวีดูด้วยนะหวีดู หวีลงมาดูตามอง เกี่ยวขึ้นมาอีกในการเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยให้ให้เรา ให้เรามาร์กไว้ในใจเลยว่ามันเป็นทิวเหมือนสีส้มนะฮะ หรือบางคนอาจจะเป็นหน้ากระดานได้เลยนะครับอาจจะไล่เป็นหน้ากระดานได้เลยคนที่ชำนาญ นะครับ กรรไกรฟันนะฮะกรรไกรฟันก็อย่างที่บอกกินแค่ช่วงปลาย ช่วงปลายประมาณสักนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับแต่จะเข้ามาถึงโคนมาก นะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ลักษณะเหมือนเอา ตัดข้างล่างเสร็จใช่ไหม เราจะยกหวีขึ้นมาเกี่ยวเส้นผม เราจะต้องเกี่ยว ไอ้ชั้นล่างขึ้นมาเพื่อที่กินชั้นที่สอง ต่อไปก็คือชั้นที่สอง ยกขึ้นมาเพื่อที่กินชั้นที่สามนะครับไล่ขึ้นมาก็คือการตัดเหนือหวี เสร็จแล้วก็หวีลงมา หวีลงดูนะครับ การหวีก็ไม่ใช่ว่า การหวีก็ไม่ใช่ว่า ตัดครั้งเดียวแล้วก็มานั่งเขี่ยแบบนี้นะครับเขี่ยเพื่อเอาใจตัวเอง พยายามหลีกเลี่ยงจุดแบบนี้ด้วยเขี่ยเพื่อ เอาใจตัวเองคิดว่าเฮ้ยฉันลงกรรไกรครั้งหนึ่ง มันจะต้องได้ผลเลยมันไม่ใช่นะครับ หวีขึ้นมาเสร็จก็เก็บลงมา หวีลงมาดู อย่าไป ไปเหมือนกับว่าเอ้ยฉันจะต้อง หวังผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลงในแต่ละครั้ง อย่าลืมนะเพราะว่าตัดครั้งหนึ่ง มานั่งหวีดูอย่างเงี้ย หรือใช้มือตบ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 มันอาจจะเสียเวลาเพราะว่ามันจะต้องเก็บอีก จนรอบศีรษะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะไล่ไปเรื่อยๆด้านหลัง ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆด้านข้างขวาลูกค้าก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับหรือด้านบน ด้านบนนี้อาจจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าอะไร การลาดเทลงมาด้านล่าง แต่มันจะมีส่วนส่วนที่ทิ้งตัวลงมานะครับส่วนที่ทิ้งตัวลงมาแล้วก็ทาบทับกันจุดเนี้ย เพราะว่ามันจะ เทลงมาตามรูปศีรษะที่ส่วนส่วนทุยนะครับแล้วปลายมันก็จะสะบัดขึ้น ตาเราก็มองอยู่เนี้ย มันก็อาจจะมีส่วนแค่นี้ นะครับ ถ้ากรรไกรฟันมันอาจจะไม่ได้ผล ตามที่เรามองว่าเฮ้ยช่วยลดก็ยังมันก็ยังมีอยู่ถ้าเราคิดว่ามันยังมีอยู่นะที่ขนที่มันชี้ๆออกมา เราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ากลับไปจะต้องใช้น้ำมันลูบ แต่ในส่วนของเราเราจะต้องเก็บแต่ในส่วนของการเซตทรงหรืออะไรการดูแล หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วลูกค้ากลับบ้านเขาจะต้องไปดูแลเรื่องของเขาในการใช้น้ำมันลูบหรืออะไรเพื่อที่จะ ไม่ให้มันแพลมๆออกมานะครับแต่ในส่วนที่อยู่กับเรา ในฐานะเราเป็นลูกค้า ลูกค้าเขามีสายตาที่ หลักแหลมมากกว่าเรานะครับเพราะว่าเขา ถึงเขาทำงานไม่เป็นแต่เขาสัมผัสมาแล้วสายตาเขามองเขารู้ว่าจุดไหนที่มัน มันยังมี จุดด้อยอยู่ก็คือข้อเสียตรงที่ว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่เท่ากันหรืออาจจะยาวมากน้อยได้ด้วยการสายตาที่เขามองหรือใช้มือใช้นิ้วในการสัมผัสเส้นผม เพราะว่ามันอยู่บนศีรษะเขาเขาจะรู้ดีว่า ข้อเสียของเขาเป็นอย่างไร กรรไกรฟันนะครับ มันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร ก็คือใช้ปัตเตอร์เลียน ปัตเตอร์เลียนนะครับ เปิดเครื่องนะ ก็หวีลงมานะ หวีลงมา หวีลงมาก่อนนะ หวีลงมา ช่วงที่เราหวีลงมาเนี่ย หวีลงมาค่อยๆนะ ใช้ซี่หวีจับเส้นผมนะครับ ใช้ซี่หวีจับเส้นผม แล้วก็ใช้สันหวี สันหวี แนบกับเส้นผมนะครับ ด้านบน เพื่อที่จะ บังคับ เพื่อที่จะแนบเส้นผมให้มันแนบกับปลายศีรษะ แล้วก็ให้ชั้นบนมันชี้ๆออกมานะครับ เราสามารถที่จะเกาหัวได้เลยนะ ไล่มาเรื่อยๆช้าๆนะ หวีลงมานะ ด้านข้างเสร็จด้านหลังนะครับ ถ้าเราไม่ใช้หวีนะครับ ถ้าเราไม่ใช้หวีในการที่จะ ใช้ซี่หวีจับเส้นผม แล้วก็ใช้ สันหวี ในการที่จะบังคับเส้นผมให้มันแนบ เพื่อที่ให้ชั้นบนมันโดดๆมา มันอาจจะเหมือนกับว่าอะไรเสียเวลา หรือว่าลูกค้าไม่ร่วมมือ บางทีเขาอาจจะ เกร็งหรือประหม่าในช่วงที่เรากดนะครับ เราอาจจะหวี หวีแบบให้มันกระจุยแบบนี้ หวีแบบให้มันดูแบบ หวีแบบให้มันดูโพร่งๆนะครับ หวีแบบ ให้มัน ให้มันแตกตัว แต่มันอยู่ในทิวของ ของการทิ้งตัวของ ของเส้นผมนะครับ หวีลงมาให้มันโปร่งๆ เพื่อที่จะมองให้ได้เห็นว่า ไอ้เส้นผมที่มันโดดๆมา มันจะได้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ให้หวีโปร่งๆนะครับ หวีโปร่งๆ หวีก่อน ก่อนที่จะลงปัตเตอร์เลียนลงกรรไกร เพราะบางทีลูกค้าเขาไม่ ไม่เอื้อกับเราในเรื่องที่ว่าอะไรจะต้องทรงรูปศีรษะ บางครั้งเขาอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านหนังสือที่เราให้เขาดู หรือบางคนอาจจะดูโทรศัพท์ หรืออาจจะ พูดคุยกับเรา บางทีรูปศีรษะเขาอาจจะโยกเยกนะครับ ถ้าเรามัวแบบเนี้ย มันก็จะมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งในการที่เขาร่วมมือ หนึ่งนาที สองนาที แต่ถ้านานกว่านั้น เขาก็อาจจะมีลักษณะที่ว่าโยกเยกโยกเยก เพราะว่าอะไรสิ ลูกเส้นผมเนี่ย ที่เรา ลงปัตเตอร์เลียนลงกรรไกรนะครับ มันอาจจะหล่นไปที่ลำคงลำคอ เขาก็อาจจะมีการคัน ต้องอิงในตัวเราด้วยนะ เขาก็จะต้องมีความรู้สึกเหมือนเรา เส้นผมโดนลำคอเราก็อาจจะ ขยะแขยง หรือว่ามันอาจจะทิ่มแทงลูกค้าก็เหมือนกัน หวีให้มันโปร่งนะ เราก็จะมองเห็นเลยนะ หวีให้โปร่งๆ โปร่งเสร็จแล้วใช่ไหม เราใช้มือ ใช้มือซ้ายในการประคองด้วยนะ ใช้นิ้วโป้งก็ได้ นิ้วโป้ง เป็นการมาตรวัด อาจจะไม่ได้สัมผัสเขานะ มือทั้งสองเนี่ยอาจจะไม่ได้สัมผัสเขา แต่นิ้วโป้งเนี่ยอาจจะเป็นมาตรวัดว่า เฮ้ย เวลาฉันลงกรรไกร เอ้ย ลงปัตตาเลี่ยนในแต่ละครั้งเนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยมันอยู่ห่างระยะห่างกับรูปศีรษะ สายตาเราก็ต้องมองด้วยว่า ไอ้อากัปกิริยาของเขา เขาเริ่มที่จะเคลื่อนตัวหรือไม่ ไม่งั้นมันเหมือนกับว่าอะไร ถ้าเราลงผิดพลาดในขณะที่ลูกค้าเขาโยกมา แล้วอาจจะจิ้มจนเหมือนกับว่าอะไรเส้นผมมันถูกตัดไปนะครับ นิ้วโป้งบางทีอาจจะเป็นตัว เป็นตัวมาตรวัดว่าระยะห่างเนี่ยมัน มัน มันเริ่มที่จะเคลื่อนแล้วนะ หรือใช้นิ้ว นิ้วกลางก็ได้นะ นิ้วกลางในการที่จะเอียงเหมือนวงเวียน ให้สัมผัสกับลำคอเขา แต่นิ้วชี้เนี่ยประคอง ประคองมือ มือขวาที่เราจับปัตตาเลี่ยนนะฮะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นตัวกั้น กั้นเวลาที่จะลูกค้าเขาอาจจะเอียงตัวนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าลืม ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ต้องใช้หวีในขณะที่ ก่อนที่เราลงปัตตาเลี่ยน เราอาจจะหวีให้มันโปร่งๆก็จริงอยู่นะครับ แต่เวลาลง ลงเสร็จปุ๊บ น้ำหนักมันอาจจะไม่เท่ากัน โดยเฉพาะถ้าเราไม่แม่นยำพอนะ มันอาจจะฉลับ เพราะฉะนั้นลงไปครั้งสองครั้งเราอาจจะหวีเพื่อที่ต้องการให้มันโปร่งๆนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าใช้แค่นิ้วก็ได้นะครับ แต่บางคนถ้า ถ้า ถ้าถนัดในการใช้หวีก็คือมันจะต้องถือหวีอีกมือหนึ่งมือซ้ายอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นตัวหวีเสร็จปุ๊บเงี้ย แล้วก็ใช้หวีเนี่ยเป็นตัว เป็นตัว เป็นตัววัดว่าลูกค้า เขาจะมีการเอียงเอียงมากน้อยขนาดไหน เราอาจจะใช้หวีเนี่ยเป็นตัวสัมผัส สัมผัสกับพื้นผิวผนังลำคอเขาก็ได้นะ เพื่อที่จะบังคับว่า เอ้ย ฉันกดเธออยู่นะ หวีนี่ฉันสัมผัสกับ กับลำคอเธออยู่นะ แต่ไม่ ไม่ใช่ว่ารุนแรงนะ ที่สัมผัสเพียงแค่ว่าให้เรารู้ว่า เออ ฉันกดเธอนะ เธอต้องร่วมมือกับฉันนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นของใหม่นะ ลูกค้าทุกคนที่ตัดแบบเนี้ย หรือช่างที่ตัดแบบเนี้ย มันถูกปฏิบัติมาแบบนี้เนิ่นนาน จนมันฝังอยู่ในจิตใจลูกค้าว่า ถ้าลูก ถ้าช่างทำแบบเนี้ย ลูกค้าจะรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าจะต้องร่วมมือนะครับ ก็ทำ นะครับทำไป ทำจนเสร็จจนเป็นที่พอใจนะครับ แต่ทุกครั้งเลยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราวางปัตเตอร์เลียนวางกรรไกร สายตาที่ลูกค้ามองมองกระจก เขาก็จะต้องเอียงซ้ายเอียงขวา เขาเอียงด้านไหนมาก เราก็จะต้องเอียงตามเขาด้วยว่าเราจะต้องเอียงเพื่อที่จะดู ที่เขาเอียงดูในกระจกอ่ะเอียงเพื่ออะไร เอียงเพราะอะไรเอียงเพื่ออะไร อาจจะไม่เท่ากันหรือยาวกว่าข้างนู้น เราก็ต้องมาหวีเช็คดูแล้วก็เราก็หมุนย้อนตัวมามาดูข้างนี้ว่าเท่ากันหรือไม่ นะครับ การหวีมันไม่ใช่แค่หวีในแนวดิ่งลงมาแบบนี้นะ ไม่ใช่หวีแค่ลงมาในแนวดิ่งแบบนี้ มันจะต้องหวีในลักษณะแบบ เป็นแนวเสยก็ได้ นะครับแล้วก็ดูการไล่ ไล่ระดับ มุมย้อนไปด้านหลังนะครับ ว่ามันไล่กันดีหรือไม่ เมื่อกี้แนวดิ่งเลยใช่ไหมนี่คือแนวแนวนอนนะเราก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้ คือมันจะ อย่างที่บอกอ่ะก็คือซี่ของหวีจับเส้นผมใช่ไหม ซี่ของหวีจับเส้นผมจับเส้นผมเสร็จปุ๊บถ้าเป็นแนวแนวนอนแบบเนี้ยถ้าเป็นแนวนอนแบบเนี้ยสันหวีมันจะไม่ได้กดมันไม่กด ผนังศีรษะ เพียงแค่ เพียงแค่ซี่ของหวีจับเส้นผมใช่ไหม แล้วเราก็สวิงมือค่อยๆสายตาเรามองในจุดที่ ที่ปลายผม ในการทาบทับ ของ ของลำดับถัดไปเราก็จะมองเห็นนะครับ เราก็จะไล่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราซี่ของหวีเราบังคับหวีในการเดินไปแบบนี้ไม่ได้ในต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้ สมมติว่าเรา เราเดินไปแบบนี้เสร็จใช่ไหมเราตัดเสร็จปุ๊บมันหล่นเราอาจจะเกี่ยวเกี่ยวก็คือเกี่ยวของเดิมเพื่อที่จะมาทาบทับกินของใหม่นะครับ แต่การกดเดินแบบนี้ก็คือ ให้เราใช้ ให้เราใช้นิ้ว ช่วงข้อของนิ้วชี้ด้วยครับ เป็นตัวที่จะไปสัมผัสกับผนัง แก้มเขาหรือใต้คางเขาเพื่อที่จะบังคับเพื่อที่จะบังคับ ปลายหวีเนี่ยไม่ให้มันกดลงไปสัมผัสกับ ผนังศีรษะ เพียงแค่ เพียงแค่สัมผัสเบาๆกับเส้นผมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆไอ้การที่ว่ามันเกาะกลุ่มกันไป มันก็จะ เข้ากับซี่หวีไปเรื่อยๆในขณะที่ว่าเส้นผมมันพร้อมที่จะตกลงมาแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะไล่มาแบบนี้ไล่มาไล่มาไล่มา เราก็จะสัมผัสกับเส้นผมได้โดยที่ว่าต่อเนื่อง อีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลายหวี เราไม่ได้เอาเส้นผมเข้าไปถึงโคนมาก ไม่ได้เข้าไปลึกถึงโคนมาก เพียงแค่ไปปลายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเอียงหวี มันต้องได้ในระดับ ไม่งั้นมันจะเดินแบบเดินหน้าแบบนี้ไม่ได้เท่าที่ควร ก็ทำไปในทุกจุดนะ จุดไหนที่เราคิดว่ามันไม่ดี เราก็เอียงดู อย่าไปคิดว่า เฮ้ย มันไม่ดี ขนเส้นมันโผล่มา เดี๋ยวก็เราก็ใช้น้ำมันลูบ ใช้แว็กลูบ เพื่อที่จะให้มันปกปิด เพื่อให้มันเกิดเป็นความเงา มัน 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 มันได้ครับ ได้ ได้ในขณะที่อยู่ร้าน แต่ลูกค้าเขากลับไป เขาก็ต้องไปดูแลในทุกจุดเลยว่า จุดนี้จุดนี้ ซ้ายขวาหน้าหลังมันเท่ากันหรือไม่ มันดูแล้วมันดูดีดูดีหรือไม่ ครั้งหนึ่งเราไม่เคย ตัดให้มันโด่งอย่างนี้ แต่ทำไมครั้งนี้มันโด่ง ลูกค้าก็คือจะเกิดความสังหรณ์ บางครั้งเขาอาจจะกลับมาให้เราแก้อีกครั้งหนึ่ง ลอง ไปวิเคราะห์ดูนะในการทำงาน